ช่วงคำถามกวนประสาทตอนที่
ยี่สิบเอ็ด พระอะไรมีสี่ขา
เออสงสัยเป็นพระเอ่อพระสององค์อะไรประมาณเนี้ยเออ
ผิด
อืมงั้นคงเป็นพระสองรูปก็แล้วกันอะ
ผิด
อ๋อพระสงฆ์สี่รูปที่กำลังเล่นไพ่กันแน่ๆเลยอะ
ผิด
โอ้เกียรตอบแล้วแล้วคำตอบคืออะไรกันแน่อะ
พระนะจ๊ะ แพะนะจ๊ะ
แพะแพะเอ่ยเสียงร้องแบะแบะ
อะไรเท่าไหร่อ่ะ
โลละร้อยแล้วกันอะ
ผิด
สิบสองลูกเท่ากับหนึ่งโหล
ผิด
ถามอะไรวะโอ้อะไรเท่าไหร่จะไปรู้ไหมว่ามีอะไรบ้างเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้เป็นพ่อค้านะเว้ย
ยอมเปล่ายอมเปล่า
เออเออยอมยอมไม่รู้แล้ว
เท่าไหร่ก็บ่าไง
วางมือบนบ่าน้ำตาก็ไหล
อ๋อเอามือวางบนบ่ามันก็สูงกว่ามันก็ต้องเป็นแขนสิเออ
เอาตามที่ที่สบายใจเลยแล้วกัน ถ้าสมมุติว่ามีกล้วยหนึ่งหวี บวกแอปเปิลสองผล แล้วจะได้อะไร
ก็เป็นผลไม้ไงเออ
ผิด
งั้นก็คงเป็นกล้วยกับแอปเปิลมันติดกันอะ
ผิด
เออต่อไปก็ไม่ถูกไปตอบดีกว่าแล้วสรุปมันคือ
ก็ที่ยกน้ำหนักไง เราใช้
นิเตอร์ปรับน้ำหนัก
ของวิเศษของโดอาเรอุ๊ยโดราเอมอนเลยเชียวนะ
เอ้ยจะว่าไปนี่มันโดเรมี่ไม่ใช่เหรอโดเรมี่ไม่ใช่เหรอ
เอาตามที่ที่สบายใจเลยแล้วกัน ทำไมนะทำไมโทรศัพท์มันถึงจมน้ำ
ก็สะเพร่าไงก็
ผิด
สงสัยโทรศัพท์มันอยากตายเอามั้งก็เลยอยากจะจมน้ำเลยอะ
ผิด
คิดไม่ออกแล้วเขียนตอบตอบผิดยอม
ก็โทรศัพท์มันติดฟิล์มกัน
ลอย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 ลองไปก็มันลอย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 
มะม่วงอะไร กินไม่ได้
มะม่วงเน่า
ผิด
มะม่วงที่ไม่ใช่ของเราแน่ๆเลย
ผิด
เอ้าสรุปมันคือมะม่วงอะไรที่มันมะม่วงกินไม่ได้เนี่ย
ก็มะม่วงที่เขาไม่ให้กินไง
ไม่เอาหนูไม่กิน ไม่ดีหนูไม่กิน
อันอะไรกินได้
อันนี้คืออะไรอะไม่รู้จักมันเป็นอาหารด้วยเหรอ
ผิด
อันนี้ต้องเป็นอาหารแน่ๆเลย
ผิด
โอ้ช่างมาเถอะอันเอิญอะไรเนี่ยโอ้โหไม่รู้จักเลยแล้วสรุปมันคืออันอะไร
อันชิติ
อิชิตัน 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 ส่งฝาอยู่ทุกวันแต่ไม่ได้เลยสักครั้ง
ไหว้อะไร ไม่ต้องประนมมือ
มันมีซะที่ไหนล่ะเออ
ผิด
การไหว้มันก็ต้องประนมมือกันทั้งนั้นแหละเออ
ผิด
โอ้ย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 ปวดหัวเกียร์ตอบสรุปมันคืออะไรไหว้อะไร
โถเอ้ย ก็ว่ายน้ำไง วันอาทิตย์เราจะควรกินไอศครีมอะไร
Up to you เลย
ผิด
It's up to you.
ผิด
Wall Nestle Swensen's Dairy Queen
ผิด
โอ้ตอบมาตั้งหลายยี่ห้อแล้วยังไม่ถูกอีก แล้วมันคือไอศครีมอะไร
ไอศครีม
ซันเดย์อะไรอยู่วางขาแต่ราคานี่เป็นหมื่น
สะดือไง
ผิด
อะเจอต่ำกว่านี้คงไม่ตอบแล้วนะ
ผิด
ว่าแล้วมันต้องผิด แล้วสรุปว่ามันคืออะไร
มอเตอร์ไซค์ไง
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง
โอ้โห เองนี่เยอะนะเนี่ย ถ้าค่ำคืนนี้ไม่มองเห็นดาวเจอจ้า มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้องแต่มามาเห็นหน้าน้องแล้วพี่สบายสบาย
ผิด
เอ้า แล้วมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
เธอ
ฮะ ยังไง เกี่ยวอะไรกับเธอ
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการถึงหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว